ครับชุดนี้น้องสมพรพี่หนุ่มได้รับแรงบันดาลใจจากภาพสิงโตของลีโอนาร์โด ดาวินชีซึ่งคอนเซ็ปต์ก็คือมีความหมายว่าพลังของราชสีห์ก็คือมี power ทีนี้อันเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจจากฟูฟ่องของขนสิงโต ตัวนี้เจ้าจะเป็นผ้ากำมะหยี่ซิลสักหลาดเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับผิวของสัตว์ ผิวของสิงโตใช้สีทองเพื่อให้ดูมีบารมี มีพลังและอำนาจ คนที่สวมใส่ชุดนี้จะดูมี power มีความสง่างาม มีความหวานฟรุ้งฟริ้งอยู่ในชุดเดียวกัน แต่ชุดนี้จริงๆยังไม่เสร็จครับ เพราะว่าพี่หนุ่มทำไว้ทั้งคอลเลกชันแต่ว่า ก็เริ่มออกมา ทีนี้แต่งได้หลายแบบก็คือใต้ดูโก้ก็ใส่เป็น choker ถึงไหล่เหมือน fur ห่มไหล่ ทีนี้ถ้าเราอยากใส่แบบเซ็กซี่ก็เปิดไหล่ให้กว้างก็สวย adapt ได้ ก็คือเปิดไหล่หรือว่าทำเป็นไหล่เบี่ยง ทุกคนที่ช่วงตัวสั้นๆ ก็จะใส่เป็นไหล่เบี่ยงข้างเดียวบ่าเดียว หรือว่าเอาแขนออกมาน้องสมพรลองเอามือออกมานิดนึงอ่ะเนี่ย เนี่ยก็คือใส่เป็นเดรสที่เป็นเออต้องเก็บบราเก็บสายบรานิดนึง ก็จะใส่เป็นเสื้อไหล่ข้างเดียว ก็ดึงช่วงตัวให้ดูยาวขึ้น หน้าก็จะดูยาวขึ้น เวลาเดินไปก็จะดูสง่างาม นั่นแหละ ก็คือคอนเซ็ปต์เก้าเก้าเดี๋ยวมีภาพที่พี่หนุ่มทำเก็บไว้เป็นกำมะหยี่สวยมาก อันนี้น้องสมพรใส่ออกงานที่ดูแบบ เก๋ๆเรียบๆงานแต่งยังได้เลย นั่นแหละได้ ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมพี่หนุ่มในวันนี้ ขอบคุณมาก